สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันน้อยนะคะ โควิดกลับมาระบาดอีกรอบค่ะ ค่ะวันนี้ปุณทำยำหมูสามชั้นค่ะ เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ หมูสามชั้น เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสหมูหนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ กับปริมาณตามชอบเลยค่ะ ก็ใส่หมูลงไปค่ะ เป็นขิงแล้วก็รากผักชี หัวเทียมแล้วก็หอมบุบค่ะ เดือดแล้วปุ่นก็จะเบาไฟลงให้อ่อนนะคะ ก็เคี่ยวไฟอ่อนๆไปให้เนื้อหมูนุ่มเลยค่ะ น้ำจิ้มก็ใช้กระเทียมไทย พริกขี้หนูสวน รากผักชี ใบสะระแหน่ ส้มนาว น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงนัวเพิ่นเพิ่มได้นะคะ ถ้าอยากใส่ค่ะ กระเทียม รากผักชีใส่ไปเลยค่ะ ใบสะระแหน่ค่ะ ตาล ใส่เกลือไปสักนิดค่ะ น้ำปลาค่ะ ชิมดูนะคะว่าถึงอะไรมั่ง เปรี้ยวเค็มได้แล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าต้องเติมยังไม่หวานนะคะ ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกสองช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เราปรุงให้เข้มข้นเลยค่ะ เพราะว่าตอนมายำเนี่ยจะได้รสชาติกลมๆพอดีเลยค่ะ ค่ะยำใส่การคะน้าคื่นช่ายแล้วก็ใบสาระแหน่นะคะ เพื่อนเปลี่ยนจากการคะน้าฮ่องกงเป็นหน่อไม้ฝรั่งได้ค่ะ ผักคะน้านะคะ เอาไปลวกก่อนค่ะ ก็ลวกพอผักสลัดนะคะ แล้วก็ตักผักในน้ำเย็นเลยค่ะหมูสามชั้นต้มสุกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ตามที่ต้องการนะคะ จะเป็นชิ้นบางชิ้นหนาก็ตามความพอใจของผู้กินเลยค่ะ เนื้อหมูนะคะที่เราหั่นเป็นชิ้น ขนาดพอคำค่ะ เพื่อนต้องการให้นุ่มให้เปื่อยมากแค่ไหนก็กาเวลาต้ม ได้เลยนะคะ อยากให้เปื่อยมากก็ต้มนานน้อยค่ะ อยากให้พอนึบๆเหนียวๆก็ อย่าต้มนานจนเกินไปค่ะ การระยะเวลาเอาเองนะคะ ตอนต้มนะ น้ำยำค่ะ ราดไปเลย ผักคะน้าค่ะ คื่นช่ายค่ะ สาระแหน่ค่ะ ถ้าเพิ่นมี ชามใหญ่ๆนะคะ ก็จะคลุก ง่ายว่านี่ค่ะ นี่ก็เมื่อกี้เลือกมาว่าใหญ่แล้วนะคะ ค่ะ อร่อยเข้มข้นค่ะ เนื้อหมูเหนียวนึบนับมากเลยค่ะ อร่อยกำลังดีค่ะ ปุณชอบประมาณนี้นะคะ ถ้าเผินอยากให้เนื้อหมูนุ่มละลายในปากนะคะ ก็ตุ๋นไฟอ่อนๆไปค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะคะ พอเนื้อหมูเย็นก็ค่อยมาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ไปย่ำค่ะ ค่ะวันนี้ปุณลาไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้ช่องครัวคุณปุ่น วันนี้สวัสดีค่ะ